สวัสดีค่ะ วันนี้ได้มะม่วงนะคะ อ้าว สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ มาทักทายตอนเช้านะคะ กับน้องประกายแก้วนะคะ วันนี้อยู่กับช่องพังประกายแก้วนะคะ นี่ บรรยากาศวันนี้นะคะ ฟ้าครึ้มอีกแล้วนะคะ มาดูทางนู้นใครเนาะนู่น ใครเนาะตัวแดงๆนะคะ พี่ใบเฟิร์น พี่ใบเฟิร์นโอ้ยแฉะหมดเลยนะคะ หลักผูกนะคะ ตอนนี้ก็กำลังเปิดทางน้ำออกอีกแล้วนะคะ ดูขาสั้นๆของพี่ใบเฟิร์นนะคะ ทำไมไม่ขึ้นไปอยู่บนนู้นล่ะ มาอยู่ทางนี้พี่ใบเฟิร์น โมโหแล้วนะคะ น้องขวัญไม่ได้เอามาให้พี่ใบเฟิร์น <laughs> มะม่วงมีลูกเดียวจ้าคุณพี่คะ มาทักทายตอนเช้านะคะ พี่ใบเฟิร์นเล่นดิน พอกตัวนะคะ สปาผิวนะคะ เอาอะไรคะ จะเอาอะไรเนาะ เดี๋ยวไปเอากล้วยมาให้นะคะ สักครู่นะคะ คุณพ่อคุณแม่จ๋า เฮ้สวัสดีรอเลยนะคะ เห็นกล้วยแล้วเอาไปแบ่งพี่ใบเฟิร์นด้วย เดี๋ยวพี่ใบเฟิร์นหงุดหงิด พี่เฟิร์นกล้วยค่ะ โอ้ ร่วง อร่อยเหมือนเดิมพี่เฟิร์นบอกอร่อยเหมือนเดิม หมดแล้วจ้า หมดแล้วจ้าโอ้ เนาะเนาะ บรรยากาศวันนี้เปียกแฉะชื้นอีกแล้วนะคะ กับฝนฟ้าจะมาอีกแล้วนะคะ คือมาอีกแล้วนะคะ พี่เฟิร์นเจอฝนอีกแล้ววันนี้ เนี่ยน้องกวานพาเยี่ยมชมบรรยากาศ พี่กุ๊กไก่ก็มาเจาะ <laughs> มูล ของพี่ใบเฟิร์นน้องประกายแก้ว นี่นะคะ บรรยากาศวันนี้นี่ก็เป็นสวนหญ้านะคะ แต่ไม่ใช่ของพี่ใบเฟิร์นนะคะ เป็นของเชือกอื่นนะคะ เดี๋ยวน้องควานก็จะพาไปชมสวนหญ้านะคะ กับอีกคลิปต่อไปนะคะ คลิปต่อไปน้องควานก็ จะพาไปชมสวนหญ้านะคะ ของพี่ใบเฟิร์นนะคะ ที่น้องควานนะคะจัดทำผลไม้ออนไลน์นะคะ ได้คะแนนมานะคะ น้องควานก็ไปหาจัดซื้อนะคะสวนหญ้าให้กับพี่ใบเฟิร์นไว้แล้วนะคะ พี่ควานเขาก็ไปตัดแล้วนะคะ แต่ว่าน้องควานยังไม่ได้ไปถ่ายให้คุณพ่อคุณแม่ได้ดูเลยนะคะ เดี๋ยวคลิปต่อไปนะคะ น้องควานจะเข้าไปถ่ายนะคะ ตอนนี้ก็อันนี้เป็นสวนหญ้าหลังบ้านของน้องควานนะคะ แต่ว่าไม่ใช่ของพี่ใบเฟิร์นนะคะ แต่น้องควานก็มาถ่ายบรรยากาศนะคะ ตอนเช้านะคะ ให้คุณพ่อคุณแม่ได้ชมนะคะ นี่ ทางนู้นนะคะ ทางไกลๆนู้นก็จะเป็นทุ่งนานะคะ ทางนี้ก็จะเป็นสวนนะคะ หมู่บ้านของเรานะคะ ก็เป็นหมู่บ้านเล็กๆนะคะ ตรงนี้ก็เป็นกองดินของพี่ใบเฟิร์นนะคะ พี่ใบเฟิร์นจะเข้ามานอนตรงนี้นะคะ แต่ช่วงกลางวันเขาจะไปเล่นโคลนตรงนู้นนะคะ ตอนนี้ตื่นเช้าแล้วก็ไปเล่นโคลนอีกแล้วนะคะ แต่ช่วงที่เขาหลับนอนเขาจะมานอนตรงนี้นะคะนี่ ตอนนี้พี่ควานนะคะ ก็กำลังทำความสะอาดหลักผูกให้กับสองสาวนะคะ เปื้อนไปหมดเลยนะคะ นี่ เปื้อนไปหมดเลย แฉะหมดเลยนะคะ แฉะหมดเลยค่ะ พี่ควานสวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีครับ
<laughs> เป็นยังไงคะ แฉะไหมเอ่ย วันนี้เปื้อนทุกวันเลยนะคะ นี่ทางนี้เขาก็จะมีหญ้าหวานนะคะนี่ แต่ไม่ใช่ของเรานะคะ <laughs> ของเชือกอื่นเนาะ อยู่หมู่บ้านนี้ก็จะมีหลายเชือกอยู่นะคะ มีหลายเชือกอยู่เหมือนกันนะคะ หมู่บ้านเล็กๆของเรานะคะ ช่วงนี้ก็ทยอยกันกลับบ้านเนาะ กลับมาอยู่บ้านนะคะ บางคนเขาก็มีสวนเขาก็ปลูกนะคะ อันนี้ก็เป็นหญ้าหวานนะคะ พี่ใบเฟิร์นดึงต้นอะไรนะ ต้นมะพร้าวนะคะ หนุนจะเกิดไหมเนาะ หนุนต้นนู้น พี่ใบเฟิร์นดึงเล่นนะคะ โอ้ยวันนี้เหมือนฝนจะตกอีกแล้วนะคะ วันนี้บรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนอีกแล้ว เหมือนจะปลอยๆอีกแล้วนะคะ ทางนี้ก็เป็นสวนมอนนะคะ พี่เฟิร์นเล่นโคลนขุดหลุมจนเป็นบ่อหมดเลยนะคะ เป็นบ่อน้ำหมดเลยนะคะนี่ บ่อน้ำ ทางนี้ก็ผสมโคลนไว้สปานะคะ
ดู
ตื่นเช้ามาก็สปาทุกวันเลยนะคะ พี่เฟิร์น
ดูไว้ เออ ตาม
<laughs> สูงแล้วไม่มีอะไรให้กินเนาะ โอ้ย บอกให้เขาสูงแล้วก็ไม่มีอะไรให้กิน เนาะพี่เฟิร์น นี่ ตอนไหนเนาะจะได้อาบน้ำสระหางให้นะคะ สระไปก็เขาเล่นโคลนโอ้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  พี่เฟิร์นบอกว่าอย่ามาใกล้ฉันนะ อย่ามาใกล้ฉันนะ ฉันสปาโคลนอยู่ เอาแล้วเอาแล้ว อย่ามาใกล้ฉัน แก้ว พี่เฟิร์นไม่ให้เราเข้าใกล้เลย <laughs> นี่ก็สาวประกายแก้วนะคะ สาวขี้ดื้อแสนซน สวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะก่อน จะจบคลิปแล้ว จ้าก่อนเร็ว จ้า สาวแสนซนนะคะ ประกายแก้ว หางดกด้วยนะคะ ได้กินแล้วก็หันหลังนะคะ ได้กินแล้วหันหลังเลย ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ น้องขวัญก็มาทักทายสาวๆนะคะ ตอนเช้านะคะ แล้วน้องขวัญก็จะขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้ช่องเล็กๆของเราด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ